ตำนานแห่งนักรบสายฟ้าและพลังแห่งฟ้า ในยุคโบราณของอาณาจักรฟ้าที่ตั้งอยู่ในดินแดนที่เต็มไปด้วยภูเขาสูง และท้องฟ้าสีครามทางเหนือของประเทศไทย ยอมีเมืองหนึ่งที่ชื่อว่า เมืองฟ้ารุ่งเมืองนี้ตั้งอยู่บนยอดเขาที่สูงที่สุด ในดินแดนและล้อมรอบด้วยเมฆขาวเมืองฟ้ารุ่ง เป็นที่รู้จัก ในฐานะเมืองแห่งพลังแห่งฟ้า และความรุ่งเรืองเมืองนี้เป็นศูนย์กลางของการศึกษาศิลปะการต่อสู้ และการใช้พลังแห่งฟ้าเพื่อปกป้องโลก ในเมืองฟ้ารุ่งมีนักรบสายฟ้าชายหนุ่มผู้กล้าหาญชื่อว่า นายฟ้า นายฟ้าเป็นนักรบที่มีความสามารถพิเศษ ในการควบคุมพลังแห่งฟ้า และการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยความรวดเร็วและความแม่นยำ เขาได้รับการฝึกฝนเพื่อปกป้องเมือง และรักษาสมดุลของธรรมชาติจากภัยคุกคาม วันหนึ่งข่าวร้ายมาถึงเมืองฟ้ารุ่งว่า ปีศาจพายุ ผู้นำของเผ่าพันธุ์ปีศาจจากดินแดนแห่งพายุได้วางแผนที่จะบุกเมือง และยึดครองพลังแห่งฟ้า ซึ่งเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังในการควบคุมฟ้า และสามารถสร้างพลังอันยิ่งใหญ่เพื่อปกป้องโลกจากภัยธรรมชาติ นายฟ้าได้รับคำสั่งจากพระเจ้าแห่งฟ้า ให้เป็นผู้นำในการปกป้องเมือง และหยุดยั้งแผนการของปีศาจพายุเขาจึงออกเดินทางไปยังดินแดนแห่งพายุ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยพายุฝนและลมแรง การเดินทางของนายฟ้าไปยังดินแดนแห่งพายุเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรค และความท้าทายเขาต้องข้ามท้องฟ้า ที่เต็มไปด้วยพายุฟ้า และสายฟ้าที่รุนแรงนอกจากนี้ยังต้องเผชิญกับหุบเขาแห่งพายุที่เต็มไปด้วยพายุที่ไม่สิ้นสุด และทดสอบความกล้าหาญของเขา ในระหว่างการเดินทางนายฟ้าได้พบกับเทพเจ้าแห่งฟ้า ผู้มีความรู้เกี่ยวกับพลังแห่งฟ้า และการควบคุมพลังงานเทพเจ้าได้ให้คำแนะนำและมอบพลังแห่งฟ้า ซึ่งเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังในการควบคุมฟ้า และการสร้างพลังอันยิ่งใหญ่ เมื่อมาถึงดินแดนแห่งพายุนายฟ้าต้องเผชิญหน้ากับทัพปีศาจพายุ ซึ่งมีพลังในการควบคุมพายุและสร้างลมแรงการต่อสู้ระหว่างนายฟ้า และทัพปีศาจเป็นการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยความท้าทายและความรุนแรง นายฟ้าใช้พลังแห่งฟ้าในการสร้างพลังแห่งฟ้าที่สามารถทำลายพายุและช่วยให้เขาต่อสู้กับศัตรู นอกจากนี้ยังใช้ความสามารถในการควบคุมฟ้าในการปกป้องตัวเอง และสร้างกลยุทธ์ในการต่อสู้กับศัตรู ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนายฟ้าได้เผชิญหน้ากับปีศาจพายุ โดยตรงการต่อสู้ระหว่างนายฟ้าและปีศาจพายุเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบาก และเต็มไปด้วยพายุฟ้าแต่ด้วยพลังของพลังแห่งฟ้า และความกล้าหาญของเขาเขาได้ทำลายแผนการของปีศาจพายุและขับไล่เขากลับไปยังดินแดนแห่งพายุ หลังจากการต่อสู้ครั้งนั้นเมืองฟ้ารุ่งได้รับการปกป้องและความสงบสุขกลับคืนมาพระเจ้าแห่งฟ้าได้มอบพลังแห่งฟ้า อันเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะและความสำเร็จในการปกป้องอาณาจักรให้กับนายฟ้า และจัดงานเฉลิมฉลองเพื่อเป็นเกียรติแก่ความสำเร็จของเขา ตำนานของนายฟ้าและพลังแห่งฟ้าถูกเล่าขานและสืบทอดต่อมาเป็นเรื่องราวของความกล้าหาญความมุ่งมั่น และพลังแห่งฟ้าในการปกป้องบ้านเมืองจากภัยคุกคาม